รายการนี้เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในรายการข่าวดีประเทศไทยค่ะเรามาพบกันเป็นประจำนะคะทุกๆวันพุธ 4 โมงเย็นค่ะและวันนี้นะคะรายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเรื่องราวการก่อร่างสร้างตัวของพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรีค่ะโดยที่มีระบบสหกรณ์นั้นเป็นผู้ช่วยคนสำคัญจนทำให้ชีวิตพนักงานเหล่านั้นประสบความสำเร็จในที่สุดเรื่องราวของชีวิตพนักงานนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะระบบสหกรณ์เข้ามาช่วยเหลืออย่างไรติดตามได้ในช่วงนี้เลยค่ะ จังหวัดชลบุรีถือว่าเป็นจังหวัดที่มีโรงงานและบริษัทเอกชนอยู่มากทีเดียวนะคะและบริษัทใหญ่อีกแห่งหนึ่งก็คือบริษัทธุรกิจก๊าซปตท.จำกัดค่ะสำหรับบริษัทปตท.จำกัดมหาชนหรือว่าปตท.จัดตั้งขึ้นเมื่อ 1 ตุลาคม 2544 ค่ะโดยการแปลงสภาพมาจากการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยจนขยายกิจการหลากหลายธุรกิจเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ กลุ่มธุรกิจก๊าซถือว่าเป็นอีกกลุ่มหนึ่งค่ะที่มีพนักงานทำงานประจำอยู่ในบริษัทนี้เป็นจำนวนมาก สหกรณ์ออมทรัพย์ธุรกิจก๊าซปตท.จำกัดค่ะจึงได้ก่อตั้งขึ้นด้วยดำริของอดีตท่านผู้ว่าการปตท.คือคุณเลื่อนกฤษณกรีซึ่งเมื่อปี 2527 ท่านก็ได้ดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้ว่าการด้านปฏิบัติการก๊าซธรรมชาติท่านได้ตระหนักถึงความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สินของพนักงานภายใต้การบังคับบัญชาของท่านประกอบกับท่านเองก็เคยประสบกับความรู้สึกที่แสนสะเทือนใจที่ผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านบางคนต้องเกษียณออกจากงานประจำ แล้วจากที่เคยอยู่บ้านพักของทางปตท.ที่เคยจัดให้จากนั้นก็ไม่มีเงินเพียงพอที่จะปลูกสร้างหรือซื้อหาที่อยู่อาศัยใหม่สร้างความทุกข์ระทมใจเป็นอย่างยิ่ง ทางบริษัทจึงได้ก่อตั้งเป็นสหกรณ์เพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงินแก่พนักงาน โดยระยะแรกให้บริการด้านเงินกู้สามัญและเงินกู้ฉุกเฉินค่ะ
สหกรณ์เนี่ยเราเริ่มตั้งแต่ปี 2527 นะครับปตท.ของเราเนี่ย ธุรกิจก๊าซเนี่ยเราเริ่มดำเนินกิจการมาแต่ 2523 4 ปีจากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มคิดที่จะตั้งสหกรณ์ขึ้นมา ตอนแรกเราก็มีสมาชิกแค่160 กว่าคนเองนะครับ เงินทุนเริ่มต้นของเราเนี่ยก็เริ่มต้น 60,000 กว่าบาท ตอนนี้27 ปีผ่านมานะครับ เรามีสมาชิกก็เกือบ 4,000 คนแล้วครับ แล้วก็มีทุนเรือนหุ้นเนี่ย 1,400 กว่าล้านบาทนะครับ สินทรัพย์ทั้งหมดที่เรามีอยู่รวมกันเดี๋ยวนี้เนี่ย 2,170 ล้านบาทนะครับ สมาชิกของเรา ตอนแรกๆเนี่ยก็จะเป็นสมาชิกอยู่ใน ธุรกิจก๊าซที่เป็นส่วนใหญ่นะครับ จากนั้นเนี่ยก็ขยายตัวออกไปที่เป็นสมาชิกที่เป็นปตท.สำนักงานใหญ่ด้วยนะครับ แล้วจากนั้นมาเนี่ยก็ขยายไปสู่บริษัทในเครือนะครับ ที่เป็นบริษัทในเครือของเราเราก็ขยายฐานสมาชิกให้ออกไป การช่วยเหลือสมาชิกนะครับ ตั้งแต่เราเริ่มต้นมาเนี่ยนะครับ ก็หลักๆเราก็ได้ช่วยเหลือสมาชิกในเรื่องของ การ กู้เงิน ไปสร้างบ้านนะครับ ไปลงทุนต่างๆ ที่สมาชิกมองเห็นช่องทางในการลงทุน แล้วก็ หาแหล่งเงินทุนไม่ได้ก็ใช้การกู้จากสหกรณ์นี้ละไปนะครับ แล้ว บางคนก็ได้บรรเทาความเดือดร้อนเพราะเรามีโครงการให้กู้ฉุกเฉินด้วยนะครับ เวลามีเหตุฉุกเฉินอะไรต่างๆ ขึ้นมาเนี่ยกู้สหกรณ์ของเราเมื่อเป็นสมาชิกเนี่ยเราก็จะให้กู้อย่างรวดเร็วภายใน1วันก็สามารถได้เงินไปบรรเทาความเดือดร้อนได้นะครับ สมาชิกของเราหลายๆคนก็เดี๋ยวนี้ก็มีกิจการมีคอนโดมีบ้านในเช่าหลายๆหลัง นอกจากที่จะมีบ้านของตัวเองแล้วนะครับ นอกจากนี้ก็ในเรื่องความต้องการความจำเป็นต่างๆ ในเรื่องของความสะดวกสบายในชีวิตนะครับ แล้วก็มีโครงการเงินกู้ให้สมาชิกไปซื้อรถนะครับ เป็นของส่วนตัวนะครับคันแรกแล้วก็จะให้กู้ไป
คุณสุนทรคงประเสริฐเป็นพนักงานที่อยู่ในบริษัทไทยลูปเบสจำกัดมหาชน ซึ่งถือว่าเป็นบริษัทในกลุ่มธุรกิจปตท.นะคะ คุณสุนทรเองก็ได้สมัครเข้าเป็นสมาชิกสหกรณ์เพื่อออมเงิน และมองเห็นถึงเส้นทางในอนาคตข้างหน้า จนสามารถมีบ้านเป็นของตนเองได้อย่างไม่ยากลำบากเลยค่ะ
อ๋อเป็นสมาชิกนะครับก็สมัครจากไทยลูปครับ พอดีตอนนั้นไทยลูปเขาเป็นเครือของปตท.ครับก็เลยสมัครไป เพื่อนชักชวนครับพอดีตอนนั้นก็เรื่องกู้เนี่ยนะครับกู้ซื้อบ้านซื้อที่อะไรเงี้ยครับตอนนี้นะครับผมก็ซื้อที่พร้อมปลูกบ้านอยู่ครับก็งบประมาณ 2 ล้านครับ ก็เนื้อที่ประมาณ ล่าสุดนี้นะครับประมาณ3งานกับ60ตารางวาครับ เพิ่งจะเข้าอยู่บ้านนะครับเลยยังไม่ได้ซื้ออะไรมาใส่อันนี้เป็นห้องครัว นี่เป็นห้องครัวนะครับแล้วก็อันนี้เป็นห้องนอน ห้องนอนหนึ่ง แต่ตรงนี้เป็น คล้ายๆห้องทำงานนะครับเป็นห้องทำงานในนี้มีห้องน้ำในตัวนะฮะนี่ห้องในตัวแล้วก็อันนี้เป็นห้องน้ำอีกห้องนึง อันนี้ก็เป็นห้องนอนใหญ่อันนี้ให้เอาให้แม่อันนี้ไว้ให้แม่ห้องนอนใหญ่ อ๋อในนี้ก็จะมีขนุนนะฮะมีขนุนมีกระท้อน แล้วก็เป็นต้นนี้เป็นไม้กฤษณาครับเป็นไม้ที่เขานิยมปลูกกัน มีอยู่หลายต้นเหมือนกันนะกฤษณาก็เอาไว้กินอย่างเดียวครับ <laughs> มีน้ำตอนที่น้ำมันเยอะๆตอนนี้น้ำไม่แห้งน้ำก็จะเป็นอย่างนี้ครับมีปลาเหมือนกันน้ำไม่แห้งครับน้ำอยู่แค่นี้แต่นอกจากว่าจะเป็นหน้าน้ำหน้าน้ำจะเยอะน้ำท่วมถึงบนนี้เลยพืชผักไม่ต้องซื้อกินนะมีหมด พืชผักในนี้มีหมดอยากกินอะไร สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณสหกรณ์ปตท.นะครับที่ทำให้ผมมีบ้านมีที่ดิน มีครอบครัวที่ดี
สหกรณ์ออมทรัพย์ธุรกิจก๊าซปตท.จำกัดจัดตั้งขึ้นเพื่อมาช่วยเหลือสมาชิกทั้งด้านเศรษฐกิจและสังคมตามวิธีการและอุดมการณ์สหกรณ์ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในหมู่มวลสมาชิกทั้งทางด้านการออมและการกู้ยืมเงินการให้บริการสมาชิกด้านสวัสดิการการกู้ยืมและฝากเงินส่งเสริมการออมโดยปัจจุบันมีสมาชิกกว่า 3,600 รายจากบริษัทในกลุ่มปตท. 12 แห่ง ให้บริการเงินรับฝากกว่า 500 ล้านบาทให้บริการเงินกู้แก่สมาชิกเป็นเงินกว่าพันล้านบาทมีการสะสมหุ้นของสมาชิกร่วมกันกว่าพันล้านบาท รวมมูลค่าเงินค่าหุ้นแล้วนะคะกว่า 1,268 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
ครับสำหรับธุรกิจของสหกรณ์ออมทรัพย์ธุรกิจก๊าซปตท.จำกัดในปัจจุบันนะครับเราจะมีเรื่องของเงินฝากกับเงินกู้นะครับเงินฝากปัจจุบันก็จะมีเงินฝากออมทรัพย์นะครับออมทรัพย์พิเศษนะครับสำหรับ เงินกู้นะครับกู้ก็จะมีทั่วไปนะครับที่ส่งเสริมอาชีพนะครับเงินกู้ฉุกเฉินเงินกู้สามัญเงินกู้พิเศษเพื่อการเคหะนะครับสมาชิกบางท่านนี่ก็อยากจะนำเงินตรงนี้ไปลงทุนนะครับก็นำที่ดินโฉนดอะไรมาค้ำประกันนะครับที่ผ่านมานะครับสมาชิกหลายรายนะครับมีความมั่นคงที่เราใช้บริการสหกรณ์
คุณผู้ชมคะและนี่แหละค่ะก็คืออีกหนึ่งตัวอย่างนะคะของสมาชิกที่มีระบบสหกรณ์นั้นเป็นผู้ช่วยคนสำคัญที่ทำให้ชีวิตของเขาประสบความสำเร็จและมีสวัสดิการที่ดีไปจนตลอดชีวิตเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีแบบนี้ได้ถ้าว่าสมัครเป็นสมาชิกสหกรณ์ค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ในช่วงนี้นะคะช่วงหน้ายังมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากกันอีกพักสักครู่ค่ะ